หากจะเอ่ยถึงจังหวัดที่นักท่องเที่ยวชอบเดินทางไปในช่วงฤดูกาลท่องเที่ยว ถ้าจะให้เลือกสถานที่หรือตัวจังหวัดนั้นนะครับ ผมว่าหลายคนย่อมต้องอยากไปในที่ที่สวยงาม อากาศดี มีธรรมชาติที่พบเห็นแล้วคิดอยากจะอยู่กับสถานที่นั้นสักระยะหนึ่ง และที่สำคัญ การเดินทางย่อมต้องสามารถสะดวก และเข้าถึงได้ง่าย ยกตัวอย่างเช่น จังหวัดยอดฮิตครับ อย่างเชียงใหม่ เชียงราย หรือว่าจะเป็นจังหวัดอื่นๆ จะเห็นได้ว่าระยะหลังๆครับ ความนิยมของนักท่องเที่ยวเริ่มมีเปลี่ยนแปลงไป บ้างก็เริ่มอยากไปหาความเป็นธรรมชาติเงียบสงบ เรียบง่าย หรืออยากจะไปเห็นอะไรแปลกหูแปลกตามากกว่าชีวิตความเป็นอยู่เดิมๆที่เป็นกันอยู่ จนเริ่มเบนเข็มไปสถานที่ที่ค่อนข้างมีกลิ่นไอแบบดั้งเดิม ผมว่าที่เราจะเห็นนะครับ คือคนที่เริ่มวิ่งเข้าสู่อย่างอำเภอปาย หรือไปเชียงคานกัน หรือเอาง่ายๆครับไปอย่างเช่นอัมพวาที่เราคุ้นเคยกันอยู่นี่แหละ ซึ่งไอ้ความนิยมที่เป็นกระแสแบบนี้ครับ ย่อมต้องทำให้มหามวลชนครับ ต้องแห่ไปกันแน่นอนครับ ผมว่าราวกับว่าชีวิตไม่เคยได้สัมผัส ลักษณะอย่างนี้กันเลยทีเดียว แต่ว่าคนเยอะแบบนี้ครับ นักท่องเที่ยวเยอะเนี่ย เศรษฐกิจย่อมต้องดีตามไปด้วยแน่นอน แต่ถ้ามองอีกด้านหนึ่งครับ ก็จะพานทำให้ความเป็นอยู่แบบวิถีชีวิตดั้งเดิม แท้ๆของแถวนั้นเนี่ย มันก็กระทบกระเทือนเป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่ก็ยังมีอีกหลายๆที่ครับที่กระแสความนิยมในการเดินทางไปเที่ยวยังไม่ได้ถาโถมไปมากนักและเข้าถึง อาจจะเนื่องด้วยการเดินทางที่เข้าถึงยากนิดนึง เพราะว่าบางที่เนี่ยเข้าถึงยากตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน รวมถึงการเป็นเมืองปิด เมืองที่ถูกโอบล้อมด้วยขุนเขาครับ การที่มวลมหาประชาชนจะแห่กันไปแบบ เอาแบบว่าชิงฉับทัวร์กันหรือว่ายกขบวนกันไปดูงานกันเนี่ย ผมว่า เมืองลักษณะนี้หรือว่าสถานที่ลักษณะนี้ย่อมต้องเป็นตัวเลือกรองๆลงมาจากสถานที่หรือจังหวัดยอดฮิตแน่นอนครับ เนื่องด้วยจากเส้นทางที่มันคดเคี้ยวฮะแล้วก็ระยะทาง ที่มันค่อนข้างไกลพอสมควร ฉะนั้นวันนี้ขอกลับไปนึกถึงจังหวัดน่านครับ จังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่มีหลายคนเริ่มพูดถึงมากขึ้นแล้วล่ะ แต่พวกเราเห็นว่าที่นี่มีอะไรมากกว่าจังหวัดเล็กๆจังหวัดหนึ่ง เพราะว่าที่นี่มันเป็นสวรรค์ครับ สวรรค์อีกที่หนึ่งของพวกเรา สวรรค์ของนักขี่รถครับ ก่อนจะเอ่ยถึงจังหวัดน่านครับอยู่ๆ จะให้ไปถึงเลยคงเป็นไปไม่ได้ครับโดยเฉพาะนักเดินทางด้วยมอเตอร์ไบค์อย่างเราเรา Rock Rider จะให้ไปกันแบบเดิมๆง่ายๆก็กระไรอยู่ เราเลือกไปในแบบที่ถนัดดีกว่าจะขี่ไปยังไงเดี๋ยวมาดูกัน แน่นอนครับ การออกเดินทางตั้งแต่เช้าเป็นเรื่องที่ควรทำทุกครั้ง หากจะต้องเดินทางไกลครับ โดยเฉพาะปลายทางของเราครั้งนี้ แต่ตัวจังหวัดน่านฮะ จริงๆแล้วเนี่ยระยะทางห่างจากกรุงเทพนะมันหกถึงเจ็ดร้อยกิโลเมตรเข้าไปแล้ว เอาง่ายๆครับแค่ลองขับรถหรือขี่รถโดยเฉลี่ยความเร็วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงทั่วๆไปนี่แหละครับ ผมว่ายังกินเวลากันประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำแน่นอนนะครับเป็นระยะทางที่อยู่แค่บนถนนทางเรียบเท่านั้นนะฮะ ถ้าไปเจอทางคดเคี้ยวหรือถนนเลนสวนขึ้นมาเนี่ยผมว่าก็บวกเวลากันเอาเองนะฮะ เริ่มที่เราออกเดินทาง กันบนถนนหลวงหมายเลขหนึ่งเนี่ยแหละฮะหรือว่าถนนพหลโยธินถนนที่ผ่านตั้งแต่หน้าบ้านจนทอดยาวเข้าสู่ถนนสายเอเชีย จนไปถึงชายแดนไทยที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ แต่ว่าเราจะใช้ถนนเส้นนี้แค่ช่วงช่วงหนึ่งครับแล้วก็จะเลี้ยวเข้าสู่ถนนสายรอง คือหมายเลขสิบเอ็ด มุ่งหน้าสู่อำเภอตากฟ้าจะวิ่งผ่าน ไปสู่พิษณุโลกมุ่งหน้าไปสู่อุตรดิตถ์ครับแต่ก่อนที่เราจะเลี้ยวเข้าถนนเส้นนี้ครับ แน่นอนครับต้องผ่านอยุธยาแล้วก็จังหวัดสิงห์บุรี แต่จังหวัดสิงห์บุรีครับ ผ่านตรงนี้ทีไรครับเป็นอะไรไม่รู้ต้องแวะจอดทุกครั้งแล้วก็เติมพลังกันที่นี่ทุกครั้งครับสงสัยที่นี่ต้องมีอะไรดีแน่ๆ โดยเฉพาะร้านร้านนี้ครับเดี๋ยวผมขอแวะที่นี่ก่อนแล้วกัน
จุดเติมพลังจุดแรกครับเพราะว่ามัน คือชื่อเฮียเนี่ยโด่งดังมาตั้งนานแล้วครับ
ส่วนใหญ่คนเดินทางเส้นสายเอเชียทุกคนนะ เวลาออกมาจากกรุงเทพนะ โดนก่อนเลยฮะเพราะว่าต้องเพราะว่าเส้นสายเหนือมันไกลไง แล้วเวลามันจะได้พอดีที่นี่ ที่สำคัญให้อร่อยฮะ แล้วก็เยอะด้วย
อาหารเช้าที่ ค่อนข้างได้รับความนิยมของพี่น้องชาวไทย เพียบ
สวัสดีครับ
สวัสดีงามๆครับสวัสดี ชาว Rock Rider ทุกคนฮะ วันนี้เปิดวันใหม่กับการเดินทางใหม่อีกแล้วครับ นับวันยิ่งเรายิ่งเดินทางยิ่งไกลขึ้นไกลขึ้นนะพี่
ใช่
ว่าไหม
แล้วก็เริ่มนอนไม่หลับลงทุกวันทุกวัน
คุณเดินทางมาขนาดนี้แล้วครึ่งชีวิตของคุณคุณยังตื่นเต้นอีกเหรอครับ
ใช่ครับน่านเนี่ยทุกครั้งเลย ไปน่านไม่เคยนอนเต็มที่เลย มันจะตื่นเต้น อะดรีนาลีนหลั่ง
เพราะว่า เพราะว่าน่านเนี่ยระยะ ทางน่าจะประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยหกร้อยกิโลนะ
แต่ว่าที่น่านเนี่ยผมได้ทำ ทำป้ายต้อนรับคุณแล้ว
เอ้า
จะมีโค้งหนึ่งตรงหนึ่งหนึ่งสี่แปดเนี่ย เวลาที่ล้มโค้งนั้นปุ๊บผมก็จะขึ้นป้ายให้คุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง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 สี่แปดคืออะไรพี่ต้องอธิบายนิดนึง
อ่าเป็นเส้นที่ ผมชอบที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้
คือให้จัดอันดับไปแล้วอันดับหนึ่ง
สวยมาก จัดอันดับแล้วในใจนะคนอื่นว่าไงไม่รู้
ผมว่าหลายๆคนคงคิดคล้ายๆกันแหละ เพื่อนผมเคยผ่านไปแวบหนึ่งอาจจะเป็นช่วงหนึ่งของหนึ่งหนึ่งสี่แปดนะเดี๋ยววันนี้ขอไปดูอีกทีแล้วก็มีโอกาสได้เห็นตามภาพโดยเฉพาะของพี่โรจน์ ก่อนเดินทางแกก็บิ้วใหญ่เลยนี่เส้นนี้เส้นนี้วัยรุ่น หนึ่งหนึ่งสี่แปดแต่ก่อนอื่นถ้าก่อนการเดินทาง เทปที่ผ่านมาเราเดินทางมาแล้วสองเดือน ขอบคุณก่อนหนึ่งขอบคุณเลยฮะแฟนๆของ Rock Rider ที่เข้าไปที่แฟนเพจหรือว่าเขียนจดหมายมาหาอะไรเงี้ยฮะ
อืม
แล้วก็ได้มีโอกาสได้คุยกัน หลายคนก็บอกว่าอยากร่วมทางกับพวกเรา Rock Rider ตั้งแต่เขาเห็น Girl Rider เห็นพี่ตุลที่เดินทางด้วยบอกน่าสนุก
ก็ถ้าโอกาสประจวบเหมาะก็ ไปด้วยกัน
โดยเฉพาะก่อนมาน่านนี่ฮะ ผมมีโอกาสได้คุยกับ แฟนคลับของพวกเราหลายๆคนบอกพี่ ถ้าพี่ไปเนี่ยผมไปด้วยดิ ผมว่าก็ได้ฮะแต่ว่าวันเวลาที่เราเดินทางอาจจะไม่ตรงกับหลายๆคนยังไงโอกาสหน้าครับถนนในเมืองไทยเราคงมีโอกาสได้ร่วมทางกันอยู่แล้วสบายๆแต่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่
เฮียเล็กเฮียเล็ก
ปกติก่อนที่เราจะออกเนี่ย ปกติเราจะอยู่ตามปั๊มนะแฝงอยู่ตามปั๊มตามหน้าห้องน้ำตามอะไรเติมแต่พลังรถ
อืม ไม่แต่ แต่ด้วยรอบนี้พี่หิวนอนหิวตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เออ เติมเติมพลังคนบ้าง พี่หลังร้านนี้ผมว่าไม่ใช่ร้านดั้งเดิมเลยว่ะ
อ๋อนี่มีผมไปสืบมาแล้ว ผัวเมียตีกัน ผัวก็เลยย้ายมันอยู่นี่
เฮียแล้วจะ
เมียอยู่ยึดที่เดิม <laughs> เมื่อกี้ยังพวกเรายังหลงกันเองว่าไปร้านไหนดี
เอ้ยอย่าไปอย่าเอ็ดไปเพราะว่าผมว่าเฮีย เฮียแกก็ก็ยังอร่อยเหมือนเดิม
แต่เฮียเป็นคนคิดสูตรเราก็เลยกินร้านเฮียดีกว่า
เออนี่เห็นนั่งอยู่หน้าหม้อเลยเฮียเล็กอยู่หน้าหม้อเลยฮะ
<laughs>
หม้อชื่อก็เล็กนะแต่ว่าทุกอย่างใหญ่หมด
แต่ผมว่าที่แกทะเลาะกันก็เพ่อหม้อของแกนั่นแหละ
<laughs> ฝากอ่าฝากแฟนอ่าแฟนคลับของ Rock Rider ฮะเดี๋ยวมาชมกันว่าการเดินทางของเรา route เนี้ยมันจะเป็นยังไงบ้าง เดือนนี้ผมให้ชื่อว่า Route Paradise ฮะหนึ่งหนึ่งสี่แปด มีอยู่เรื่องหนึ่งพี่ผมไม่ได้พูด ที่ผ่านมาลืม เรื่องสำคัญก่อนเดินทางเราต้องเรียนรู้เส้นทางก่อน
ถูก
อ่ามีอีกอย่างหนึ่งผมกับพี่หลังอ่ะมีปัญหาตลอดเรื่องหลงทางผมมันไม่มีหรอกพี่นี่ดูเสื้อนี่ อันใหม่นี่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนคุณก็ต้องเห็นผม ดูแสงฮะแป๊บเป็นไงเรา
<laughs>
ไอ้นี่จัด
เพลิน ผมเนี่ยไม่ชอบอยู่หลังไข่
ไอ้นี่จัดมาเพื่อเห็นเลยเอ้วันนี้มาแปลกเนี่ย
วันนี้ขอเป็น ออกสไตล์ผู้หญิงผู้หญิงหน่อยนึง
ไป
ขี่สบายสบาย
ลองเอ็นซี เจ็ดร้อยเอาเอาเอาพี่อ่ะพูดถึงก็อันนี้ต่อฮะ สิ่งที่สำคัญพี่ที่พี่หลังหลงบ่อยเนี่ยเพราะเรื่องนี้แหละพี่ไม่พกแผนที่
พี่เป็นคนไม่ชอบพวกตัวหนังสือตัวเลขอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จริงๆอ่ะก่อนเราจะไปเราก็ดูคร่าวๆกลางปุ๊บบางที จี พี เอส มันอาจจะยุ่งยากไปนิดนึงมันอาจจะแบบแต่อันเนี้ยเรากลางปุ๊บเนี่ยสมมติเราจะไปไหนอ่ะ เราก็ดูว่าเราอยู่ที่ไหนจุดหมายอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยอย่างที่เราจะไปอ่ะ
โอ้โหนี่ mark มาเลยอ่ะ
mark เลยอย่างผมอย่างเงี้ยครับแต่ขีดเส้นทางไว้ก่อนเอาดูไว้นะ จำไว้นะ
เมมแล้วเมมแล้ว
โอเคหลายคนเนี่ยฟอร์มเยอะ รู้ไม่รู้ไม่พูดไงเพราะว่ากลัวคนอื่นเขาด่าว่าไม่ใช่นักเดินทางจริงๆไม่เกี่ยวฮะ <laughs> หันหลังเลย
<laughs>
<laughs> จริงฮะเอางี้อ่าดูไว้กันไม่เสียหายฮะ
ถูก
ผมว่านอนแล้วตื่นดีกว่า
ไป